เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ฮะ
ก๊าซหุงต้มปตทมาพร้อมกับซิลทองใหม่มอบโชคแจกทองเป็นกองฉลองซิลทองใหม่รุ่นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทเพียงส่งรหัสซิลทอง สิบ หลักและข้อมูลที่กำหนดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที แอล พี จี ลัคกี้ดอ ดอท คอม ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันผมต้องเจอสิ่งสกปรกและความมัน ยาดีท็อกซ์ด้วยแพนทีนไมเซล่ากุหลาบ ช่วยดีท็อกซ์ความมันส่วนเกินที่โคนผม พร้อมช่วยฟื้นบำรุงผมจากโคนจรดปลาย ให้ผมนุ่มสวยด้วยแพนทีนไมเซล่าถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จุดดำดื้อทำยังไงก็ไม่หาย ต้องนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามินและอาหารผิว เข้มข้น หนึ่งร้อย เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อ ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์เทน ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
กังวลเรื่องค่าผ่อนบ้าน คลายกังวลด้วยสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านจากธนาคารออมสินไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน หก เดือน สมัครตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ใหม่ ออฟสกุระโลชั่นกันยุงเนื้อบางเบา ช่วยปกป้องผิวจากยุงนาน เจ็ด ชั่วโมง เพื่อคนที่สำคัญที่สุดของคุณ ออฟ ช่วยปกป้องคุณและครอบครัวจากยุง เอส ซี Johnson
ซ่าได้ทุกรส สนุกได้ทุกสีกับแฟนต้าลุ้นซ่า สอง ต่อ สนุกซ่ากับ อาร์ โอ วี Box พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ทุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาท แค่ลงทะเบียนด้วยรหัสใต้ฝากับแฟนต้า เริ่มวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
คูโบต้าพร้อมเคียงข้างความสำเร็จและสร้างสุขเคียงข้างคุณ ซื้อสินค้าคูโบต้าวันนี้ สุขได้เต็มๆ กับบัตรของขวัญมูลค่าสูงสุด ห้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ คูโบต้าเคียงข้างสร้างอนาคต
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่มีคนคนหนึ่งอยู่ข้างแอนเสมอ
พักบ้างนะ
ผ่านไปกี่ปี แอนก็น่ารักเสมอ ห่วงใยตัวเองและคนที่คุณรักด้วยแบรนด์รังนกแท้
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่แหละ รสชาติที่เป็นตัวเองแท้ๆ ความสดชื่นแท้ๆ ที่เราต้องการ
ความแตกต่างที่ยังเป็นตัวเราชบาน้ำผลไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดื่มได้ทุก gen enjoy ทุกรสชาติ
ถ้าโลกนี้มีต้นไม้เพิ่มออกซิเจน เภสัช Body Whitening Lotion ก็เพิ่มให้ผิวคุณดูกระจ่างใส New Normal วิถีชีวิตใหม่เภสัช Body Whitening Lotion
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน สิบสี่ กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคาร์นิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้า สาม ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
ค้นพบเส้นทางท้าทายไปกับนิสสันนาวาร่าใหม่ ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ออกนาวาร่าดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล ไม่ว่าจะดื่มดีน่าที่ไหน อร่อยไม่ซ้ำ เลือกได้ทุกรส ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืช ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล
สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์ มี Essential Oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ดาวนี่สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส หอมผ่อนคลายตลอดวัน ใหม่ดาวนี่
ครั้งแรกของศรีจันทร์กับสกินแคร์ ใหม่ เจลจีจี ตุน ลึก ล็อก ให้ผิวดูฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง Skin Moisture Burst Series
อุยตาย มีแบบซองแค่ สี่สิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
โรคกระเพาะอาหาร เมื่อมีกรดเกิน ท้องอืด แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลบรรเทาอาการจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิล
เนสกาแฟโกลด์เครม่า กาแฟผงละเอียดสีทอง แก้วนี้แหละ โมเมนต์พิเศษสำหรับผม
When I found you.
เนสกาแฟโกลด์เครม่า
พีคแล้ว พีคอีก อินจัดทุกหน้าจอ เค เอฟ ซี ชุดสุกเต็มจอ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
การเติบโตอย่างสร้างสรรค์ส่งต่อความสดชื่น เพื่อผู้คนมานานกว่า สิบห้า ปี ได้กินดีอยู่ดี ได้ใส่ใจตัวเอง แบ่งปันไม่มีหมด ให้ทุกขวดแทนรอยยิ้มและคำขอบคุณ
บูทผมเสียด้วย Bio Nutrient Hair Treatment สูตรสารสกัดข้าวและไข่แดงบูทผมแห้งเสีย ด้วยพลังจากวิตามิน บี ห้า และแคราติน ช่วยบำรุงผมแห้งเสียแตกปลายตรงจุด บูทเส้นผมให้นุ่มสลวยดูแข็งแรง สาม สูตรซีรีส์บูทผมจาก Bio Nutrient
ดื่มให้กับชีวิต ด้วยความเข้มเต็มรสกาแฟเอสเปรสโซ่
มอคโคน่าทรีโอสีเขียวซองนี้ อ้ำท้าให้คุณลอง
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้เข้มข้นติ่งฟง สบู่บาบาร่า ฟอกผิวใส ไบรท์ทั่วเมือง หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับวันนี้มันมีเหตุการณ์อีกอันหนึ่งนะฮะในกทมแถวราชบูรณะ
ค่ะ
คือ ไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งคุณผู้ชมฮะแกเสียชีวิตแต่ว่าการตายของคุณลุงเนี่ยมันดูอาจจะผิดแปลกจากที่เราเคยติดตามข่าวมากๆคุณผู้ชม
คุณลุง